เป็นจริงไหมเนี่ย
เออจริง อันนี้มันวิ่งเองนะอันนี้ไม่ได้ขับ
เอาแล้วแล้วยกทำไมอ่ะ
โอ้พอแล้วมันไม่สวย
<laughs> อะไรนะ
ทำงี้ทำงี้พอแตะปั๊บแล้วก็ทำงี้ เข้าใจไหมเนี่ยแตะปั๊บแล้วก็ทำงี้เออ
เชื่อมเป็นเกล็ดอะไร
ว่าไงวะไหนวะ
โอ้
เชื่อมเป็นเกล็ดปลาไหลเลยป่ะ
ตาย
อะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มันนี่ไอ้นี่เลยเกล็ดก้อนขี้หมาเลยเนี่ย
อย่าว่ากิดเลยพี่ เอาแค่เหล็กติดกันยังไม่ติดเลยตอนเนี้ย
ยศ คว่ำดิ
เออมันมันทำยากนะพี่ต้อง
ใช่ไหม